ก็มาดูข้อที่สามเขาบอกว่าข้อใดใช้คำราชาศัพท์ได้ถูกต้องนะ คำราชาศัพท์เนี่ย ข้อนี้ไม่ยากนะครับข้อนี้เขาถามไม่ลึกนะครับ เพราะฉะนั้นทรงเนี่ยนะฮะ บวกคำธรรมดา ถูกต้องทรง บวกคำราชาศัพท์ อันเนี้ยผิดครับนะ ทรงบวกคำธรรมดาถูกชงทรงบวกราชาศัพท์ผิดทรงโปรดโปรดเป็นราชาศัพท์ ข้อนี้ผิดครับ ทรงเรือใบถูกเรือใบเป็นคำธรรมดาถูกเสด็จเป็นราชาศัพท์ ผิดทรงเสด็จผิดทรงพระราชทานพระราชทานเป็นราชาศัพท์ ก็ผิดอีกนะครับเพราะนั้นถูกต้องที่สุดคือตอบข้อสองครับทรงเรือใบนะครับนะ นะครับตอบข้อสองนะครับทรงเรือใบนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวต่อกันในข้อที่สี่นะครับวิชาภาษาไทยนะครับ